ก็หลังจากเดี๋ยวนะ หลังจากวันพุธใช่ไหมที่ใครบอกว่าจะลงคลิป สองคลิปภายในวันเดียวกันคือปรากฏว่าใครไม่ได้ลงค่ะเพราะว่าตอนไม่ว่าง ก็ไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะแต่ว่า ก็ ทัพไทยก็ได้บอกไปในช่องคอมเมนต์แต่ว่าแบบก็แบบ มันก็แบบขายได้พอสมควรที่บอกว่าจะลงแต่ว่าแบบกลับไม่ได้ลง ก็วันนี้เนี่ยก็จะไม่โอย วันนี้อาไปก็จะพาทุกคนมาเล่นแบบ Tower of Hell นะเป็นแบบที่อาไปก็ชอบเล่นพอสมควร เดี๋ยวตรงนี้เราเจอกับด่าน สีเขียว ซึ่งเป็นด่านที่เราเจอประจำ ทีเมื่อกี้จะไป ตรงนั้นไปวิ่งติดเนาะ แต่ตรงนี้แต่ว่ากรณีนี้คือไม่ติดละ แต่ตรงนี้ เราไปถึงด่านที่3เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเนอะ เสียว เดี๋ยวแล้วกันอุ้ย เสียววิ่งเดินไปชนมากเลยโอเคเดี๋ยวรอมันไปก่อน โอเคมา โอเคได้อยู่ โอเคมา เดี๋ยวตรงนี้เป็นสีส้ม ไม่โอ้ยโอ้ยดีนะเนี่ยตกมาได้ตรงนี้ ไม่งั้นนี่คือแบบแจ็คพอต โอเค โอ้ยตรงนี้แบบ ต้อง น็อกแบ็ก โอ้ย อย่านะอย่านะอ้าวไม่ เมื่อกี้ต่อเราไม่ตายไปก็คิดว่าเราก็ไม่น่าทันนะ มาด่านนี้ยังพอมีลุ้นอยู่ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าเพราะมันง่ายกว่าเยอะ ไม่มีใครสับปะเรอไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไปตรงนี้ ไม่ ถ้าไปชอบสับเพร่าอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรตรงนั้นฉันก็ผ่านประจำนะ แต่ว่าเรายังไม่มีใครผ่านแหละตรงนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ โอเคแต่เราแค่ต้องแบบ ไวแค่นั้นแหละหาลุงก็ไม่ไว มาเดี๋ยวไปถึงอันที่3แล้วโอเคตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรยากมาก อยู่ตรงนี้ก็ น่าจะยากอยู่ โอ้โหนั่นก็ไม่ของว่ะ โอ้ย มันจะโดดไปนะเมื่อกี้อ่ะ เป้าหมายต่อไปคือเอาไว้ผ่านสักตาหนึ่งอ่ะภายในคลิปเนี้ยเอาไว้ได้สักผ่านสักตาหนึ่ง แต่ไม่ตั้งว่ามันไม่ทำไมไม่หวังสูงอะไรมากเพราะว่า ไม่ค่อยหวังสูงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแบบปกติฉันก็ เห็นยูทูบเบอร์หนึ่งเขาไม่ค่อยถึงกันอ่ะนั่นก็แบบสักอันนึงก็พอละ โหอันนั้นเขาแบบวิ่งไปคูณเวลาเลย ในขณะที่อภัยไม่ค่อยในขณะที่อภัยจะรอนะ จะรอเพื่อนสักแป๊บนึงแต่ว่าแบบบางทีก็รอไม่ไหวอ่ะแม่งกระโดดก็ไม่ติดอีก ที่มาไม่เสือไปก็ผ่านตรงนั้นไปสักทีหนึ่ง แต่ว่ามุมกล้องตรงนี้คือแบบไม่อวยมาก สรุปคือเกมเมื่อกี้ไปก็ไม่ได้ผ่านนะก็แบบ มัวแต่ไปตายตรง แม่งเผลอตกไปอีกเผลอตกอ่ะแล้วคือแบบมันก็ กว่าจะผ่านไอ้ตรงนั้นได้นี่แม่งก็นานชิบหายเลย <coughs> เดี๋ยวไปเอาอันนี้ดีกว่า รอบนี้นี่คือแบบมี low gravity เข้ามาเลย โอเคที่เป็นม่วง ได้ยากอันนี้ไม่ได้ยาก แต่หน้าเริ่มยากละ อุ้ย โอ้โห ยากจริง โอ้ยนี่ถึงด่านม่วงๆแล้วเนี่ย ม่วง โอเคแล้วหน้านี่คือแบบ ก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ นี่ตรงเนี้ยยากมากโอ้โห แล้วมัน โลกาวิตี้นี่มันช่วยไหมเนี่ยบาด่านนี้เนี่ย ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยช่วยก็ไม่รู้ โอเคได้อยู่ มา4 วิสุดท้ายไปจะทันไหมอย่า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 ติดขอบเด็ดขาดอย่าติดขอบ อย่าเซ็งกับอีขอบมากเลยแม่งชอบติดขอบ โอเคไปคูณเวลาแล้วเพราะไม่คิดว่าทุกคนคงจะไม่ทันแล้วมั้ง โอเคมาตอนนี้คือ เดี๋ยวเรารอด่านต่อไปเนาะ หาไปนี้สุดแล้วไปก็ผ่านแล้วด่านหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ก็เริ่มด่านใหม่ละ เดี๋ยวไปขอปิดแถบชื่อก่อนแม่งเกะกะลูกตามาก ปึ๊บโอเค ไปก่อนคนแรกเลย ที่ตรงนี้มีอะไร เดินไปได้เลย รู้สึกว่าเพื่อนเราจะมีปัญหากับด่านแรกเนาะ แต่เราไม่ เฮ้ยเดี๋ยวมันติดไหมเนี่ย ไป อึ๊บโอเค นี่ต้องค่อยๆกระดึ๊บไป นี่ต้องค่อยๆนะ ไปทีละนิดไปทีละนิด เป็นแบบ obby ที่แบบคนสร้างนี่คือแบบความคิดสร้างสรรค์มาก โอ๊ย มันติดอะไรวะเมื่อกี้ object ไม่อวยเลยเมื่อกี้ ด่านแรกมันง่ายมันยากตรงไหนฉันว่าแบบแค่กระโดดโง่ๆแบบนี้ก็ผ่านแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะผ่านตรงนั้นได้ไหม ไอ้ตรงที่ไปติดเมื่อกี้นั่นคือแบบแม่งกระโดดไม่ถึงด้วยไงก็ไม่รู้ หรือว่ามัน ตรงเนี้ย ที่ผ่านละ อุ้ย โอเคตรงนี้ก็แค่แบบ ด้านหน้าไม่มีอะไร ตอนนี้ใช้ได้ไปเห็นแต่คนไทยเขาพิมพ์ อย่างเดียวเลย เป็นยูทูบเบอร์สายพิมพ์ค่ะเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ show off คนติดตาม42เยอะกว่าฉันอีก <laughs> เยอะกว่าฉันด้วยซ้ำนะ ฉันมีแค่10กว่าคนเองจ้า ไอ้นั่นมี42แล้วอะ แต่ไม่เป็นไร42มันไม่ไปบอกมดเขาบอกว่า เขาอาจจะเพิ่งสร้างมาก็ได้คือ จังหวะนี้คือไม่ขอไม่ไปเถียงเรื่องพูดตามมานะไปขอไป เพราะยังไงฉันก็สู้เขาไม่ได้อ่ะฉันมา นี่แหละ obby ฉันสู้คนอื่นได้
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
อุ้ย no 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 เมื่อกี้เกือบแล้วนะแต่มันไม่โดนนะเมื่อกี้
Can't be afraid to leave this out.
เพื่อน มันกริด ใช่ไหมฉันว่าแล้วว่ามันต้องกริด
We got this far, don't know how. I see danger in your eyes.
ใจเย็นๆเพื่อน มันโดนนะยังไงก็โดนอ่ะ
We'll burn down tonight,
ยังไงก็โดนไอ้ขาวๆเนี่ยคุณเข้าใจปะมันยังไงมันก็โดนอ่ะ
coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight.
โอเค ตอนนี้คือเอาเพื่อน
We gonna light it up
ถ้าไฟสไปค์ขอบไปอ่ะยังไงมันก็ไม่โดนแน่
light it up.
ปึ๊บเอ้ยได้ ได้ว่ะแม่ง ทำได้ไงวะ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ <laughs> ฉันทำได้ไงเนี่ย ก็สำหรับคลิป Tower of the Hell EP ที่ 2 ในวันนี้เนี่ยอภัยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าใครอยากสนับสนุนอภัยเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้อภัยด้วยเนาะก็เดี๋ยวอภัยอยากจะทำต่อเรื่อยๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้อ่ะไปละบ๊ายบายก็ขอโทษด้วยนะที่วันพุธเนี่ยอภัยไม่ได้ลงคลิปเพิ่ม ก็เดี๋ยวค่อยชดวันสักวันศุกร์แล้วกันเนาะก็ไปละบ๊ายบาย